รุ่นนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับนี่ครับ ครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนถ่าย นะครับน้ำนะครับ ของลูกอ๊อดกบนะครับเพราะว่า น้ำเป็นฟองเยอะแล้วเนาะแล้วก็ เหมือนจะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับ เราก็เปิดถ้าเป็นกระชังบกนะครับเราก็จะเปิดข้างๆเนาะก็จะมีเสาตรงนี้นะไว้ค้ำนะครับ แล้วก็เอาเชือกผูกด้านบนนะครับ พอนี้เราก็ ถือเชือกออกนะครับ แล้วก็ปล่อยข้างๆแค่นี้ครับง่ายๆเนาะกระชังบกแล้วก็ให้เป็นลาดเอียงนะครับ ก็ปล่อยน้ำนะครับ น้ำให้มะนาว นะครับ ติดดอกมะนาวนี่ก็กินตลอดปีนะครับอาศัยน้ำจากกบเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะ ช่วงหน้าแล้งหน้าฝนก็ได้หมดนะครับ ทีนี้นะครับไม่ต้องใช้ สูบนะครับกระชังบกนี่ก็จะสะดวกแบบนี้มาดู รวด นี่ เยอะเลย นี่นะ เพียบเลย ตัวก็เป็นลูกกบแล้วนะครับ เนี่ย บางตัวก็ ขาหลังเริ่มออกนะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมขาหลังเริ่มออกแล้ว นะครับ อันนี้เราต้องใส่แพแล้วเนาะ เปลี่ยนน้ำแล้วเราก็จะใส่แพกบไป รุ่นนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะ เราก็ลงแพแล้วนะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับให้สูงประมาณสัก20 เซนพอ นะครับ ที่ใส่แพยางเนี่ยให้ ลูกออสที่เป็นลูกกบนะครับได้ขึ้นมา พักนะครับมารับแดด เป็นแพยางแล้วก็ป้องกันการ ให้ลูกออสกบนะครับที่มีขาหลังหรือว่ายังเป็นลูกออสกบนะกัด ลูกกบได้นะครับ ครับสำหรับการใส่แพยางนะครับต้อง เป็น แบบบางนะครับความหนาต้องให้บางที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ ลูกออสนะครับที่กลายเป็นกบได้ปีนขึ้นมา ได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ โรยเกลือลงไปนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับแล้วก็เป็นการ เสริมเกลือแร่นะครับให้กับกบนะครับ เดี๋ยวเราก็อันนี้ใช้ขนาด2 กรัมนะครับเกลือแกงครับในครัวเรานี่แหละนะครับโรยให้ทั่วบ่อเนาะ นะครับ โรยไปเลย เสร็จแล้วเราค่อยให้อาหารนะครับหลังเปลี่ยนน้ำเสร็จนะครับเราอย่าให้อาหารก่อนเปลี่ยนน้ำเนาะ ต้องให้หลังนะครับท่านผู้ชมข้อนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะครับเพราะจะทำให้ถ้าเราให้ก่อนเนี่ยจะทำให้ลูกออสกบ จุกนะครับเพราะเขาจะ ว่ายน้ำถ้าจะตื่นเต้นนะครับพอกินอาหารเข้าไปก็จะจุกอาจจะทำให้ตายได้นะครับ เราก็โรยให้ทั่วนะครับ โรยให้ทั่วบ่อนะครับ ครับเท่านี้นะครับก็ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะครับทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ครับหากท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ ครับ ก็เพื่อเป็นการสร้าง ความมั่นคงทางอาหารนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับ ตนเองและครอบครัวนะครับ ก็เริ่มจากจุดเล็กๆไปก่อนนะครับ ก็หาประสบการณ์ไปด้วยกันครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะ